สวัสดีค่ะ วันนี้ ornpailinvariety Channel ก็จะมาตอบคำถามนะคะ มีผู้สนใจนะคะ มาถามว่า นเรศวรปฏิบัติการปราบปรามได้ไหมนะคะ ก็จะไม่ตอบเลยทีเดียว จะมา เล่าถึงบทบาทหน้าที่และก็ที่มาของนเรศวร 261 นะคะ หรือหน่วยปฏิบัติการพิเศษนเรศวร 261 นะคะ นเรศวร 261 เป็นหน่วยตำรวจที่มีขีดความสามารถในการยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศ การยุทธส่งทางอากาศ การรบพิเศษ และการปฏิบัติการพิเศษ เพื่อตอบโต้ต่อภัยคุกคามที่เป็นทหารและไม่ใช่ทหาร ในการสงครามพิเศษและก็การแก้ไขปัญหา การก่อความไม่สงบ การก่อการร้ายทุกรูปแบบ ด้วยการปฏิบัติการปกปิด รับผิดชอบการปฏิบัติการทั่วประเทศ ก่อตั้งเมื่อปี 2526 ปัจจุบันเป็นหน่วยระดับกองกำกับการ มีผู้กำกับการเป็นหัวหน้าหน่วยราชการ ขึ้นตรงกับกองบังคับการสนับสนุนทางอากาศ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน นเรศวร 261 เป็นหน่วยปฏิบัติการรบพิเศษ ของ ประเทศไทยหรือราชอาณาจักรไทยนะคะ มีรูปแบบคือหน่วยรบพิเศษ หน่วยต่อต้านการก่อการร้าย หน่วยปฏิบัติการพิเศษ มีบทบาทหน้าที่การต่อต้านการก่อการร้าย การป้องกันปราบปราม การก่อความไม่สงบ การชิงตัวประกันนะคะ ขึ้นกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หน่วยขึ้นตรงกองบังคับการสนับสนุนทางอากาศ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ทางยุทธการศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้าย กองบัญชาการกองทัพไทย ท่านผู้สงสัยคงจะได้คำตอบแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะมาเล่าถึงว่าทำไมถึงได้มีการก่อตั้งหน่วยนเรศวร 261 ขึ้นนะคะ ตั้งขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมช่อง ornpailinvariety Channel นะคะ ขอบคุณค่ะ